รยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ตอนเที่ยงก็ดีดี อากาศก็บ่ฮ้อนซ้ำได้หญิงออกไปทางหนาวพุ่นล่ะเพราะว่าฝนมันตกนั่นแหมโตตุนก็อารมณ์ดีครับแล้วเบิ่งนี่ตัดภาพมาที่ข้าวเที่ยงค่ะมื้อนี้แม่ย่าฉันเฮ็ดหยังวะติหญิงเขาเจ้ามาขายบักหอยจูบนำบ้านแหมเราซื้อไปยี่สิบบาทหญิงบักหอยจูบตัวใหญ่ดีดีพี่บอกคักมื้อเช้าเราก็อ้อมเราได้เฮ็ดเป็นข้าวเช้าแต่ว่าคลิปเสียค่ะเพราะว่าหยังตีฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางก็เป็นคนตัดแม่นบ่ส่วนฉันสิเป็นคนเอามาพากบาดที่นี่ได้ก้อนแก้วก้อนคำก็คิดว่าฉันน่ะเอามาแล้วแม่นบ่ AirDrop มาแล้วที่ไหนได้ค่ะฉันบ่ได้ AirDrop มาแล้วนางก็ขลาดลบคลิปทิ่มจังซี่นะลบออกจากไฟล์ขยะพร้อมได้หญิงโอ้ยบาดนี้คลิปก็เลยเสียค่ะก็เลยบ่ได้คลิปอ้อมบักหอยมื้อเช้าเสียบ่ถึงแม้ว่าคลิปพวกฉันสิมีหลายหลายแต่ว่ายามเฮ็ดคลิปเสียจังซี่เสียดายเสียดายหญิงคลิปเดียวก็ยังเสียดายเอาแล้วเบิ่งหญิงแม่ย่ากับพ่อปู่ฉันจับหมาสองตัวนี้มาฉีดยาฉีดยากันวอกันหยังจังซี่นะฉีดบักกาแฟก่อนเนาะบักแบกเกอร์เห็นบักแบกเกอร์แล่นหนีว่าซั่น <laughs> มันหูจักนะว่ามันต้องถูกฉีดอ้ายก่อนแก้วก่อนคำเพิ่นเห็นพ่อกับแม่ฉีดยามาเพิ่นก็ตกใจได้แม่ย่าวางในหูบ่เสื้อมือกูลดหน้านั่นเห็นบ่บอกแล้วแพทย์หญิงชมพู่นุชยืนหนึ่งค่ะ <laughs> มื้อนี้ค่ะเป็นอาหารมื้อแรกของเด็กชายพลวัตตอนนี้เด็กชายพลวัตก็ได้ห้าเดือนอีกประมาณสิบมื้อแนวกินที่สิเฮ็ดให้คาบแรกมื้อแรกก็คือปกตินะเด็กน้อยทั่วไปก็สิกินแบบว่าข้าวบดผสมนมแม่แม่นบ่แต่ว่าแม่ย่าสั่งวางได้หูบ่ให้มันกินข้าวบดหลากหลายไปเลยว่าซั่นฉันก็โอเคโอเค <laughs> ข้าวคาบแรกมื้อแรกของโตตุนในชีวิตมื้อนี้ก็คือข้าวเจ้าเอามาต้มใส่บักอื้อเอามาต้มใส่ปลาแซลมอนแล้วก็ต้มใส่ผักตำลึงค่ะก็สิต้มใส่น้ำธรรมดาเด้เพราะว่าหยังตีบักอื้อมันก็มีความหวานอยู่แล้วจังซี่นะพอตะต้มแล้วแม่นบ่ก็เอาทุกอย่างมาบดมาปั่นร่วมกันพอตะปั่นเรียบร้อยแล้วก็สิได้แบบเอเล่จังซี่พอตะปั่นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ถ้วยที่สิแบ่งให้โตตุนกินน่ะก็สิใส่ขี้นัวสามสีลงไปนำแล้วก็ใส่น้ำมันบักกอกลงไปพร้อมค่ะหลังจากนั้นแม่นบ่ที่เหลือก็ใส่กระอับไว้แล้วไปกินคาบอื่นจังซี่นะแช่ซองฟิตไว้บาดนี้มาลุ้นกันบัดนี้หญิงว่าโตตุนสิยอมกินบ่หญิงเอ้ยอยากสิบอกว่าป้อนนำก็บ่ทันค่ะกินดีบ่ค่ะหลายคนก็สิมาทวงแม่นบ่เอาแม่คือบ่กินข้าวบดผสมนมแม่ซะก่อนโตตุนสิยอมกินบ่ถ้าเป็นแบบนั้นเอาจริงๆหญิงเธอเบิ่งฉันป้อนนำแทบบ่ทันค่ะแบบว่ามือเศร้าเอาเศร้าเอาแบบว่าบางที่นะฉันค่าหันไปคุยกับพ่อเพิ่นกับย่าเนาะเพิ่นแบบว่ามีการคำรามพร้อมเด้อ <laughs> ลืดเอาลืดเอาบอกเลยว่ากับข้าวมื้อแรกของโตตุนมื้อนี้โอ้ประสบความสำเร็จครับลูกชายฉันกินดีบ่คักหวายพวกเธอเบิ่งในเปียงหญิงไล่ใส่ไล่ใส่สั่นใส่สั่นใส่ว่าซั่นมีการเฮ็ดปากงับๆคือจังหยำปันผู้ใหญ่นี่แหม <laughs> ข้าวคาบแรกฉันก็สิป้อนประมาณบ่ายสองนี่ล่ะแต่ว่าหลังจากนั้นไปเฮาก็เบิ่งว่ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงหรือว่าลูกเฮามีปฏิกิริยาจังใดอยากสิบอกว่าบ่มีหยังเลยค่ะกินข้าวอิ่มอารมณ์ดีบ่คักจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ข้าวแลงแม่ย่าฉันก็เฮ็ดแนวกินไว้ท่าคือเก่าก็สิมีผัดพริกแกงถั่วแล้วก็ทอดไข่อรรถรสในการเฮ็ดแนวกินแซ่บของแม่ย่าก็คือฟังเพลงค่ะฟังเพลงย้อนยุคสมัยก่อน <laughs> เอายายเจ้าก็ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำมาบ้านพวกเจ้ามาเฮ็ดอีหยังก็นี่แหละหญิงงานที่พวกฉันต้องเฮ็ดแม่นบ่ตื่นเช้ามาฉันน่ะที่ต้องเอาโตตุ้นเอาโตตุ้นให้แม่ย่าฉันเฮ็ดแนวอยากแนวกินเรียบร้อยพอแต่กินข้าวกินน้ำแล้วแม่นบ่ฉันก็สิเฮ็ดกิจวัตรอยู่ครัวเฮือนให้มันแล้วแล้วก็เอาโตตุ้นนอนหลังจากนั้นยามมื้อเว้นประมาณช่วงแบบว่าประมาณเที่ยงนั่นน่ะจนไปหาบ่ายสองบ่ายสามฉันก็ไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็สิเริ่มเข้าห้องตัดโคงตัดคลิปพาโคงพาคลิปตอบแชทลูกค้า แล้วก็ตัดต่องานรีวิวส่งลูกค้าจังซี่นะนั่นล่ะอันนั่นล่ะงานพวกฉันแล้วก็ใส่โตตุนน่ะอยู่กับแม่ย่าพวกฉันก็สิใช้เวลาเฮ็ดแบบนี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนี่ล่ะแล้วก็ออกมาอีกทีนึงก็ประมาณสี่โมงแลงสี่โมงแลงก็สิมาเอาโตตุนอาบนงอาบน้ำแล้วก็พาย่างเล่นนี่ล่ะกิจวัตรของพวกฉันแต่ละมื้อกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็สิวนลูปอยู่แบบนี้ล่ะถามว่างานน่ะเฮ็ดบ่เฮ็ดค่ะเฮ็ดมื้อละ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากนั้นติก็เฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านเอาลูกเอาเต้านี่ล่ะบอกแล้วมันอิสระบ่คักเลย <laughs> ก็คือเอาง่ายๆว่ายามมื้อเว็นนี่ก็สิให้แม่ย่าเอาโตตุนซะส่วนหลายจังซี่นะเพราะว่าหยังติพวกฉันสิเริ่มเข้าห้องเฮ็ดงานเข้าห้องตอบแชทลูกค้าตัดคงตัดคลิปก็สิประมาณแบบว่าสิบเอ็ดโมงแล้วก็ลากยาวไปฮอดบ่าย สาม สี่โมงจังซี่นะเนี่ยเห็นบ่ถึงแม้ว่ามาอยู่บ้านเฮาก็ต้องมีเวลาเข้างานเวลาเลิกงานดิแต่ว่ามันก็อาจสิเข้าบ่เป็นเวลาแค่นั้นล่ะ <laughs> มันก็เป็นงานอิสระเนาะสูและนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจึ้งๆจากคุณกัดคุงจังเด้อแบรนด์นี้ไม่ผิดหวังเลยพี่จากที่หน้าเป็นสิวเยอะๆตอนนี้หายหมดหน้าใสอิ่มฟูบอกคักบอกแล้วค่ะผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเฮานะสิวนะหญิงฉันต่อให้เลยบ่เกินเดือนนึงมันสิหายแท้ๆแล้วหน้าพวกเธอนะก็สิเหลี่ยมภาพภาพก็สิอิ่มฟูบักคักเลยเหลี่ยมภาพภาพนี่บ่แม่นหน้ามันเด้เป็นหน้าแบบว่าผิวสุขภาพดีจังซี่นะผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆที่นำเข้าจากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยแต่ว่าถ้าอยากได้ปลายทางก็ไปที่ตอตอร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลยบอกเลยว่าแบรนด์ของเฮาการันตีจากผู้ใช้จริงค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มารีวิวให้ทั้งเบิดแล้วเบิ่งทุกคนในครอบครัวก็พากันมากินข้าวแม่นบ่แม่ย่าก็เอาโตตุ้นไว้ท่าแล้วเบิ่งนี่หลังจากกินข้าวแล้วแม่นบ่ผู้แม่ก็กินแตงโมหญิงเอ้ยเศร้าน้ำแม่อยากกินน้ำลายเหียหยดๆอยู่ <laughs> บักลากินบ่ได้ลูกบักแตงโมน่ะมันสิหวานคักโพดเดี๋ยวบักลาสิติดความหวานเกินไปเดี๋ยวจังกินเนาะ